กราบหนึ่งกราบสองกราบสามกราบขอโทษคนดูทุกคนนะครับที่เสียระบบหายตัวไปสามวันไม่ได้ลงคลิปเลย <laughs> อี พี ก่อนที่บอกอะว่าผมจะกลับมานอนเร็วแล้วแม่งหนักกว่าเดิมอีก นอนนอนตีสี่ตีห้าทุกวันเลยติด <laughs> ติดติดซีรีส์ติดซีรีส์เจ้าหญิงกินไก่กับเจ้าชายแบตเสื่อม <laughs> โอ้นั่งดูคนเขารักกันเออเราก็เขินดูไปเขินไปดูแบบดูแล้วมันติดอ่ะดูไปเรื่อยอ่ะเออกว่ากว่าจะกว่าจะหลุดตมจากเกาหลีกลับมาประเทศไทยได้นี่โอ้โหแบบ คือทุกคน ผมอ่ะปกติผมจะนอนประมาณแบบไม่เกินตีหนึ่งใช่ป่ะอ่ะอย่างเลทเลยก็คือตีสองแต่ปกติเนี่ยจะอยู่ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณเนี้ย แล้วทีนี้เนี่ยพอมันนอนดึกขึ้นใช่ป่ะนอนตีสี่ตีห้าเป็นไงครับมันก็หิวดิหิวก็กินเออ คือกลายเป็นว่าช่วงสามวันที่ผ่านมาเนี่ยแค่แบบ cardio โง่ๆอย่างเดียวเลย weight เวิร์ดไม่ weight แล้วกินกินเยอะขึ้นด้วยเออ น้ำหนักเลยแบบ ขึ้นมาขึ้นมาโลนึงแต่สภาพนี่แบบว่ายังยังโอเคนะ คือตอนแรกอะเพื่อนๆตรงเนี้ยมันเริ่มแบบเออร่องท้องเริ่มเห็นแล้วแล้วก็กินเออสามวันที่ผ่านมาเนี่ยกินเหมือนกินเพิ่มมาอีกแบบวันละสองมื้อมื้อสองมื้ออะ ยับบอกเลยยับ <laughs> เสียระบบหมดเลยโอ้โหอุตส่าห์ทำมาดีๆกล้ามจะเริ่มชัดแล้ว เฮ้ย ผมเริ่มเข้าใจคนที่แบบว่าทำงานมาเหนื่อยๆชีวิตเจอเรื่องเครียดมาทั้งวันแล้วแบบกลับบ้านมาอยากจะ หาความสุขหรือแบบว่าผ่อนคลายเข้าไปอยู่ในโลกส่วนตัวเออมีความสุขดูซีรีส์มี hobby งานอดิเรกทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเออผมผมเริ่มเข้าใจแล้วแต่ว่า ถ้าเกิดอย่างผมเนี่ยผมยังปล่อยตัวเองอยู่อย่างนี้นะเสียการเสียงานครับบอกเลย <laughs> นอนไม่เป็นเวลาแบบนอนเช้าอ่ะเอออย่าบอกไม่เป็นเวลาเลยนอนเช้าตื่นเที่ยงตื่นเที่ยงตื่นบ่ายเงี้ยกว่าจะได้ทำอะไรใช่ปะกว่าจะออกมายิมกว่าจะกลับบ้านทำอาหารอะไรมันมันมันก็เย็นแล้วอ่ะซึ่งแบบรูทีนนี้ผมผมจริงๆผมไม่ค่อยชอบตัวเองเท่าไหร่นะแต่ว่าเออก็พยายามกลับมากลับมาตั้งสติไว้ว่าแบบเฮ้ยอย่าอย่าอย่าไปอินกับอะไรมากดูพอแบบว่าเออพอเป็นความสุขเสพพอให้มันแบบว่าเออชีวิตมันมันมันไม่เครียดเกินไปอะนะ แล้วแล้วอย่างอย่างที่ผมติดเนี่ยคือผมก็นั่งดูเว้ยคือแน็กชาลีเขาเก่งนะเขาทำให้ รู้สึกว่าเราอ่ะเหมือนเป็นเป็นเพื่อนเขาเป็นรุ่นพี่เขาอ่าคนที่เข้าไปดูในไลฟ์เชื่อไหม อายุแบบสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเออมีแต่คนมีแต่คนแบบวัยๆเนี้ยเออไปไปนั่งดูไปให้กำลังใจเหมือนผมอ่ะเหมือนไปให้กำลังใจเพื่อนแบบจีบสาวเว้ยมันก็เลยแบบว่าเอ๊ะแบบนั่งดูเมื่อไหร่เมื่อไหร่เพื่อนจะสารภาพรักวะ แต่นั่นแหละคือถ้าเกิดว่าเออเขาเขาเดินหน้าเขาลุกเต็มที่เขาสารภาพรักซีรีส์นี้จบแบบ happy เลยเป็นแฟนกันแล้วทุกอย่างมันจะจบเว้ย engagement มันจะหายกระแสมันจะหายเออผมเลยเข้าใจว่าอ๋อ มันต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเว้ยอย่าไปคาดหวังว่าแบบเฮ้ยมันจะแบบเฮ้ยจบเลยฟินเลยเออผมก็เลยแบบว่าเออตั้งตั้งสติได้แล้วเว้ยว่าแบบเฮ้ยมันมันยังไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกก็ค่อยๆดูกันไปเออให้กำลังใจกันไปน่ารักน่ารัก <laughs> แต่ตัวผมเนี่ยโอ้มันไปแบบไปถลำลึกไปอินเกินเออไปเชียร์เกินอะไรแบบเนี้ยก็เรียกว่าเสียระบบกันอยู่ สามสี่ วันเลยนะกว่าผมจะตั้งหลักกลับมาได้เนี่ย คือ ผมผมเข้าใจเพื่อนๆทุกคนเลยเว้ยที่แบบบางทีอะนะเราตั้งใจว่าเราจะไปสู่เป้าหมายเลยเว้ยเราจะแบบ ลดน้ำหนักให้ได้สามเดือนเลยแต่มันจะมีเรื่องอะไรสักอย่างอะบางทีนะปัญหาชีวิตส่วนตัวอ่าเลิกกับแฟนหรือทะเลาะกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่ามีมีเรื่องมีงาน hobby อะไรที่ที่ทำให้แบบดึงความสนใจเราจากจากการไปสู่เป้าหมายอย่างเงี้ย มันเป็นทุกคนเว้ยมันเป็นทุกคนมันต้องมีบ้างแหละเออไม่มากก็น้อยอ่ะอย่างของผมเนี่ยผมก็แบบว่าเอ้ยผมเริ่มอินไปแล้วไม่ได้แล้วต้องต้องต้องกลับมาโฟกัสเป้าหมายแล้วเฮ้ยเป้าหมายเราเหลืออีกหกสิบวันนะเว้ยคือจะจะไดเอทเนี่ยให้ไปจบใช่ไหมช่วงประมาณกลางเดือนเมษาอ่าหลังสงกรานต์ก่อนสงกรานต์ประมาณเนี้ย ซึ่งมันเหลืออีกประมาณสองเดือนต้องเร่งมือแล้วตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยผมเนี่ยทำได้แน่นอนคือแบบไม่มีอะไรมารบกวนจิตใจแล้วเออไปแบบเนี่ยทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน <laughs> แต่ผมก็งงว่าอะไรเนี่ยมามาอินกับความรัก <laughs> ในโลกโซเชียลได้ไงวะเออนั่นแหละนะความสุขเล็กๆน้อยๆให้ผมหน่อยแล้วกัน <laughs> แต่กลับมาแล้วกลับมาแล้วนะกลับมาลุยต่อกลับมาออกกำลังกายชดใช้กรรมกันต่อไป อาจจะได้ยินเสียงเครื่องดูดฝุ่นดังหน่อยนะเพราะว่าแม่บ้านเขาดูดฝุ่นอยู่ครับ แต่ว่าเสียงไม่น่าจะเข้ามาเยอะผมพยายามติดติดไมค์ในแบบ ให้ให้องศาหัวไมค์มันหันออกจากตัวเครื่องดูดฝุ่น <laughs> ไม่เป็นไรครับ ล็อกมันเน้นความเรียวอยู่แล้ว ทีนึง โอ้ไม่ไหวแล้ว พูดถึงเรื่อง cardio สัปดาห์ที่แล้วอ่ะผมว่าผมรีบไปหน่อยวะ ผมไปเพิ่ม cardio แบบ สี่ร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ เฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณแบบห้าวัน วันละเก้าสิบนาทีซึ่งผมมองว่ามันเยอะไปเว้ยบางทีเนี่ยเล่น weight เนี่ย มันประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่งแล้วแล้วไปต่อ cardio อีกเก้าสิบ อยากให้มันจบประมาณแบบสองชั่วโมงไม่เกินเนี้ย เออ พอผมอะคอยคอยเตือนตัวเองตลอดนะเว้ยว่าแบบเฮ้ยไม่ต้องรีบทำไปเรื่อยๆแต่ว่า พอมันแบบเฮ้ยเราต้องต้องต้อง lean แบบช่วงเมษาอะไรเงี้ยเออเราก็อยากทำให้มันถึงเป้าหมายไงแต่ว่า มันก็มีอะไรมา <laughs> ทำให้เราแบบเสียโฟกัสไปก็ไม่เป็นไรคือผมก็พยายามนะพยายามเดี๋ยวจะปรับปรับใหม่ละให้มันแบบพอดีพอดีเออผมมองว่าประมาณแบบ วันละชั่วโมงหนึ่ง cardio เนี่ยไม่เยอะไปร่างกายมันจะได้ไม่ล้าจะได้ไม่ไม่ไม่เครียดเกินไปอ่ะคือ พอร่างกายมันมันเครียดมากนะมันจะส่งผลกระทบเป็นแบบเป็นโดมิโนหมดเลยเราจะ burnout ไวเราจะรู้สึกว่าแบบบางทีนะแบบโหวันหนึ่งต้องแบบอยู่ในยิมแบบ สามสี่ ชั่วโมงเนี้ยมันก็เกินไปนะว่าไหม น้ำหนักเครื่องเล่นพวกเนี้ยเหมือนจะเบานะเว้ย มันมีทั้งหมดเอ่อสองร้อยสี่สิบปอนด์ตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่เก้าสิบปอนด์ เออเก้าสิบปอนด์ก็แบบ สามสิบสี่สิบ โลประมาณเนี้ยเออ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะผมว่าแบบแผ่นแผ่นสองแผ่นอ่ะก็คือหนักมากๆแล้ว มันจะความรู้สึกมันหนักแบบหนักกว่าดัมเบลอีกอะคือดัมเบลผมเล่นอกนะปกติเล่นดัมเบลแบบว่าข้างละสามสิบห้า สี่สิบอย่างเงี้ยเออผมก็รู้สึกว่ายังยังไม่หนักเท่าเครื่องนี้นะ พอมันเป็นพอมันเป็น machine อะรู้สึกว่าโหอันเนี้ย machine อันเนี้ยหนักอืมหนักกว่าที่ผมเล่นฟิตเนสเซเว่นเยอะเลยอะ เวลาเล่นต้องแบบ แอนแอนอกแล้วกดกดสะบักดีๆเลย ชุบ อันนี้มันเป็นเครื่องแบบกึ่งกึ่ง incline นะคือถ้า incline เนี่ยอกบนมันจะมันจะขึ้นไปประมาณนี้ใช่ปะถ้าเป็นมุมอกกลางเนี่ยแฟลตก็คือดันไปข้างหน้าแต่อันนี้จะเป็นมุมแบบประมาณเนี้ยเฉียงเฉียงระหว่างกลางเออระหว่าง incline กับ กับ flat bench press แต่เป็นเป็นมุมที่แบบนั่งตรง เมื่อกี้ที่ผมพูดไปว่าผมใช้เวลาในยิมเนี่ย สามสี่ ชั่วโมงคือถ้าเป็นนักกีฬาแบบนักกีฬาฟิตเนสเพาะกายอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือเรื่องปกติเลยคือคนที่เป็นนักกีฬา มันต้อง ซ้อมหนัก ใช้เวลาอยู่ในยิมนานกว่าคนทั่วไปเรื่องปกติอยู่แล้วแต่เนี้ยสำหรับผมนะอันเนี้ยมันก็คือถามว่ามันเป็นอาชีพผมใช่ไหมใช่แหละครับแต่ว่าก็อย่าลืมว่า เราอ่ะไม่ได้มีชีวิตเราไม่ได้มีแต่เรื่องแบบฟิตเนสหรือว่าแบบนะ สร้างหุ่นอย่างเดียวมันก็ต้องมีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยมีเวลาไป ใช้การทำงานอ่ะหรืองานอดิเรกที่เราสนใจเพิ่มเติมหรืออาชีพที่สองที่สาม เออซึ่งผมตอนนี้ผมก็ใช้เวลา อย่างอื่นด้วยนะครับที่แบบศึกษาเรื่องการหารายได้เสริมจากการขายของออนไลน์จากการทำอาชีพเสริมจากการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอย่างเงี้ยอย่างผมผมก็ต้องแบบเออฝึก ใช้เวลาฝึกภาษาอังกฤษด้วยวันละครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่าอ่าอย่าง cardio อ่ะที่ผมบอกไปอ่ะคือมันใช้เวลาเยอะไปเว้ย เก้าสิบนาทีเนี่ย มันมันอาจจะเผาแคลได้เยอะกว่าเดิมแบบไม่กี่ร้อยนะแต่มันนึกออกไหมการทำแบบเนี้ยทุกๆวันทุกๆวันมัน ผมมองว่าสำหรับผมนะมันทำให้แบบรู้สึกว่าล้าเออล้าแล้วมันเหมือนแบบมันมัน burnout เร็วเว้ยผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยต้องต้องเปลี่ยนแผนใหม่ละ เดี๋ยวต้องต้องลดการ cardio มาหน่อยเหลือแค่แบบว่าวันละชั่วโมงหนึ่งห้าวันต่อสัปดาห์ มันก็จะอยู่ประมาณแบบสามร้อยนาทีอย่างเงี้ยเออมันจะได้แบบไม่ไม่เครียดเกินไปอยู่ในสเกลเวลาที่แบบว่าเออเรายังมีเวลาไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เรายังมีแรงไม่รู้สึกว่ามันแบบ มันหมดแรงหรือว่าร่างกายมันล้าเกินไปแบบนี้ทริคหนึ่งของการเล่นอกนะเผื่อใครยังไม่รู้นะไม่ว่าจะเป็นแบบเบาะอย่างนี้หรือเบาะที่แบบว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาระนาบกับพื้นนะเวลาเล่นให้ เราเอาสะบักพิงเบาะนี้ใช่ป่ะแล้วเชิดอกเนี่ยเชิดอกขึ้นอย่างนี้แล้วก็ตรงเนี้ยหลังเนี่ยมันจะมันจะไม่ไม่ได้แบบ พิงเบาะไปอย่างนี้ไว้คือถ้าหลังพิงเบาะเงี้ยอกมันจะเชิดยากครับแอนแอนมานิดนึงถ้าเกิดใครเล่นแบบน้ำหนักหนักมากก็ใช้เข็มขัด เข็มขัดรัดให้แบบว่าแกนกลางลำตัวมันมันนิ่งอ่ะมันแข็งแรงเออแล้วเราก็เล่น จับเนี่ยระยะเนี่ยให้ให้ตัวบาร์เนี่ยอยู่ประมาณช่วงกลางหน้าอกเราอ่ะอย่างผมเนี่ยผมเล่น incline ใช่ป่ะบาร์บาร์มันจะอยู่ประมาณช่วงอกบนพอดีเว้ย เนี่ยตำแหน่งตรงที่จับบาร์มันจะอยู่ช่วงอกบนพอดีแล้วก็จับกว้างกว่าหัวไหล่นิดนึง ไอ้ตรงเนี้ยเราต้องจับ feel แล้วว่าเราเล่นแบบไหนโดนบางคนบางคนยกแบบยกแบบต้องบีบเข้ามาเงี้ยบางคนยกแบบตรงๆก็โดนหรือบางคนต้องจับแบบ hammer จับแบบเนี้ยเออแต่ผมเล่นอย่างนี้จับอย่างนี้โดนสุด อุ๊บ แอนหลังเชิดอก เวลาลงผมจะต้านนานกว่าตอนขึ้นนิดนึง ตอนยืดอ่ะเออ เนี่ยเวลาหมดแรงเล่น machine มันแบบมันสบายอะปุ๊บหมดก็ปล่อยได้เลย <laughs> ถ้าเป็นบาร์นะบางทีมันแบบเฮ้ยจะหมดแล้วบางทีก็หมดแบบหมดกระทันหันเลยนะเว้ยถ้าเป็นบาร์ก็แนะนำเล่นแบบ Smith machine ก็ได้เออพวกที่มันแบบมีตัวหมุนเก็บอย่างเงี้ย มันจะปลอดภัยกว่าเออสำหรับคนที่เล่นคนเดียวเหมือนผมนะ พักเสร็จก็เติมก่อนครับ <laughs> ของเพิ่มพลัง ยิมนี้ต้องมาตอนเช้าจริงนะมากลางคืนเมื่อวานผมมากลางคืนแล้วแบบ <laughs> ไม่รู้จะเล่นเครื่องไหนก่อนดีเพราะมันเต็มทุกเครื่องเลย ขนาดมาแบบเกือบสี่ทุ่มแล้วนะแบบโอ้โหคนยังแน่นยังเต็มอยู่เลยอะ <laughs> ถ้าเกิดว่าผู้บริหารหรือเทรนเนอร์หรือใครที่อยู่ในยิมอยู่ในยิมนี้นะครับดูคลิปผมอยู่ อยากให้แบบ เลื่อนเวลาไปสักเที่ยงคืนนิดนึงก็ได้นะ <laughs> อยากมาเล่นกลางคืนครับเพราะว่ารถไม่ติดด้วยแล้วก็คนจะได้แบบน้อยๆลงหน่อย โอ้ไหลไปนิดนึงขยับแล้ว เนี่ยเล่น machine มันดีอย่างเงี้ยแหละมันพักขยับตัวได้เมื่อกี้ตัวไหลไปนิดนึงใช่ไหมผมก็กระเถิบขึ้นมาแล้วก็ยกต่อ โอ้แต่ไม่ไหวแล้วหมดแล้ว <laughs> วันนี้เป็นวันที่เล่นอกกับไหล่ครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะปรับตารางการออกกำลังกายใหม่เว้ย เครื่องที่นี่มันมาเล่นทีไรนี่ผมผมแบบ feel โคตรดีเลย องศาอะไรเงี้ยมันใช่เลยเว้ย มาเล่นที่เนี่ยผมแทบจะไม่ค่อยเล่นดัมเบลเลยส่วนใหญ่เล่น machine หมดมันง่ายดีครับ เนี่ยอย่างองศาไหล่เมื่อกี้คือมันฟึบ ผมเป็นคนที่ชอบเล่นไหล่แล้วแบบว่าบีบเข้ามานิดๆอ่ะไม่ได้บีบเยอะนะเนี่ยคือหุบหุบเข้ามานิดนึงบางทีเราเล่นไหล่เงี้ยมันจะยกตรงๆใช่ป่ะแต่ผมชอบมุมที่แบบบีบเข้ามานิดนึงอ่ะแล้วเครื่องเนี้ยแม่งเข้ากับสรีระผมพอดีเลยเว้ยแบบ เล่นแล้ว feel ดีมากเออเมื่อกี้บอกว่าจะปรับ ตารางออกกำลังกายครับผมจะลด weight ลงมาเหลือสี่วันแต่สี่วันเนี่ยไม่ใช่ว่าเล่นก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กยี่สิบสามสิบนาทีนะเว้ย เอาความเข้มข้นเนี่ยมารวมกันในสี่วันคือปกติผมเล่นห้าวันใช่ป่ะถึงหกวันเงี้ย เปลี่ยนใหม่ละเล่นสี่วันแต่เล่นแบบว่าอาจจะ วันนึงเนี่ย หกเจ็ดท่าให้มันเข้มข้นเลยวันละชั่วโมงครึ่งแล้วก็ลดเวลา cardio จากสี่ร้อยห้าสิบนาทีเหลือสามร้อยอ่ะตกวันละชั่วโมงห้าวันจะลองดูซิว่าถ้าร่างกายจิตใจเราแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าเครียดหรือล้าจนเกินไปเนี่ย สภาพร่างกายผมจะตอบสนองยังไงแต่ว่ามันก็ มันก็จะอาจจะไม่ได้เห็นแบบว่า นึกออกปะปรับวันนี้แล้วพรุ่งนี้เห็นทันทีเลยอ่ะมันจะต้องวัดผลแบบอย่างน้อยนะอย่างน้อยสองสัปดาห์อืม แต่ว่าผมอยากจะดูซิว่าถ้าสักประมาณเดือนนึงแหละจะเป็นยังไงแต่มันต้องใช้เวลาดูหน่อยนะก็เดี๋ยวจะลองให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างถ้ามันปรับแล้วดีเพื่อนๆจะได้มีแนวทางกันได้ว่าแบบเฮ้ยเราไม่ต้องแบบเข้ายิมเป็นบ้าเป็นหลังอยู่ในยิมวันละ สามสี่ ชั่วโมงก็ได้เว้ยแต่เรื่องการกินก็จะต้องดีด้วยนะเอออย่าอย่าให้แบบกินตามใจตัวเองเกินไปหรือหลุดยาวๆอ่ะแบบที่ผมเสียระบบไปเนี่ยสามวันเนี่ยผมเอาตัวเองกลับมาได้แล้ว <laughs> อย่าเพิ่งเข้าใจว่าผมลดตารางการออกกำลังกายลงเวทลดเวทลงลดเวลา cardio ลงแล้วมันจะสบายขึ้นนะเว้ยไม่ใช่สบายขึ้น แค่ปรับให้มันแบบใช้เวลาน้อยลงแต่ความเข้มข้นอ่ะมันจะเยอะขึ้น เนี่ยอย่างวันเนี้ยปกติผมเคยเดินชันบนลู่ใช่ปะ เปลี่ยนมาเดินขึ้นไอตัวบันไดเนี่ย เหมือนเดินขึ้นสะพานลอยอ่ะชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ขากลับไปขาผมน่าจะเปรี้ยพอตัวเลย ปกติอ่ะคือผมจะเดินชันบนลู่เป็นหลักใช่ปะสลับกับปั่นจักรยานแต่ผมคิดว่าจะลองเปลี่ยนดูเป็นแบบมาวิ่งจ็อกกิ้ง เอ่อวิ่งจ็อกกิ้งเนี่ยอาจจะแบบ pace ที่เร็ว กลางๆอ่ะไม่เร็วมากอ่ะสำหรับผมเนี่ยประมาณ pace หกครึ่ง pace เจ็ดครึ่งประมาณเนี้ยอ่า jog jog พอให้แบบว่าไปเรื่อยๆซึ่งปกติผมจะวิ่ง outdoor เพราะว่า outdoor เนี่ย มันมีสภาพอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ปะเออเพราะว่าความร้อนของ อุณหภูมิอะไรเงี้ยมันทำให้หัวใจเราเต้นเร็วขึ้นง่ายโดยที่เราไม่ต้องวิ่งเร็วมากอ่า แต่ว่าแค่ตอนนี้สภาพอากาศนะฝุ่น พี เอ็ม มัน มันยังหนักอยู่เลยอ่ะยังร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบอืมก็เลยแบบเฮ้ยไม่เอาดีกว่า ระยะยาวนี่ไม่น่าจะดีเพราะว่าขนาดออกไปแป๊บเดียวอ่ะยังรู้สึกเลยว่ามัน มันคันยิบยิบจมูกช่วงนี้ก็เลย ช่วงนี้ก็เลยแบบ cardio ในในยิมไปก่อน เน้นพวกอย่างเงี้ย เดินถ้ามาเล่นที่นี่ผมก็จะมาเดินไอตัว บันไดนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนจาก เดินชานบนลู่อย่างเดียวก็เป็นแบบสลับวิ่งจ็อกกิ้งบ้าง บางวันอาจจะทำพวก HIIT cardio บ้าง HIIT cardio ผมก็จะทำบนลู่นะเป็นแบบวิ่ง sprint สับ สามสิบวิหรือนาทีนึงสลับกับวิ่ง ช้าๆหรือว่า jog หรือว่าเดินเนี่ยสลับกันอีกนาทีนึงอย่างเงี้ย เพื่อที่จะประหยัดเวลาในการออกกำลังกาย มากขึ้นครับแต่ความเข้มข้น ไม่ได้ลดลงนะ แค่พูดนี่ก็เหนื่อยละ เพื่อนๆดูครับว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ไอ้เครื่องบันไดเนี่ยมันเหนื่อยขนาดไหนเว้ย ดูดิชั่วโมงหนึ่งเจ็ดร้อยแคลเดี๋ยวผมให้ดูโซนหัวใจผมนะ นี่ โซนสองเนี่ยสีฟ้า โซนสามสีเขียว โซนสี่เนี่ย threshold เนี่ยสีส้มแล้วนะครับ โอเค ครบพอดี โอ้ ไปกลับบ้านได้ ภารกิจวันนี้เสร็จเรียบร้อยกลับบ้านได้ โอ้ย อาจจะมีแรงตกไปบ้างครับ ไม่ได้เวทประมาณสามวัน <laughs> cardio อย่างเดียวเลย แต่ก็ยังดีนะ ยังดีว่ามีแบบ cardio บ้าง เดินเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยวันละวันละหมื่นเก้า เออ เพิ่งมาเหรอ เจอกันเจอกัน ฮะ เยอะ <laughs> พอดีเจอเพื่อนครับ <laughs> เพื่อนเพิ่งมาเวลานี้ ผมมาเล่นเย็นๆไม่ได้นะ มาเล่นเย็นๆนี่คนเยอะมาก แล้วก็ จะไปตั้งกล้องอะไรเงี้ย เราก็เกรงใจเขา ก็กลับมากลับมาเข้าที่เข้าทางแล้ว <laughs> หลง หลงทางไปแป๊บหนึ่ง เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดา ถามว่าผมเครียดไหม ก็มันก็ต้องมีเครียดบ้างแหละ เออ คือนะ อยู่ดีๆ แล้วแบบว่า <laughs> ออกนอกลู่นอกทาง เออ มี มีพักออกกำลังกายไปแป๊บหนึ่ง แต่ว่าก็ ก็กลับมาปกติแล้ว คือถามว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่า มัน มันไม่เป๊ะไปตามแบบเป้าหมายอย่างเงี้ย คือถ้าสมมุติว่าเดือนเมษาเนี่ย ผม body fat ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าผมเครียดไหม มัน มันก็เครียดอะ แต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าแบบ โอ้โห มันจะทุกอย่างมันจะพังเว้ย มันแค่แบบ เออ มันก็ยืดเวลาออกไปหน่อย แทนที่ว่ามันจะได้ทันเป้าหมายอย่างเงี้ย มันก็อาจจะช้าไป สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ เดือนนึง อ่ะ ยังอยู่ในช่วงที่พอรับได้ เออ ที่ผมพยายามจะสื่อก็คือ เฮ้ย บางช่วงที่แบบเวลาเรา เราหลุดโฟกัสไปอ่ะ ก็ ก็อย่าปล่อยหรือว่าอย่า อย่าหยุดไปเลยเว้ย พยายามหา หาแรงกระตุ้น หาแรงบันดาลใจที่แบบว่าทำให้ตัวเองอ่ะกลับมาได้เว้ย ไอ้อย่างของผมเนี่ย ถามว่าทำไมผมถึงกลับมาได้ ก็เพราะว่า ผมบอกเพื่อนๆไว้แล้วว่า เฮ้ย เนี่ยผมอ่ะจะถ่าย ถ่ายไดอารี่ให้ดูเว้ยว่าแบบ เออ ในแต่ละวันผมเจออะไร ผมออกกำลังกายยังไงบ้าง รู้สึกยังไง มี มีอะไรมาเล่า หรือว่าเนี่ยสิ่งที่มันเป็นความผิดพลาดอ่ะ ในฐานะที่แบบผมก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนเพื่อนๆอ่ะ ที่แบบ เราอ่ะแค่แบบเออชอบออกกำลังกายเข้ายิม แต่มันก็จะมีวันที่แบบว่าเออมันก็มีวันที่ผิดพลาด วันที่ มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปสนใจเรื่องอื่นมากกว่า อย่างเงี้ย เห็นไหมมันมันคือสิ่งที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นกับทุกคนครับ ไม่ได้แปลว่าแบบเฮ้ยผมนี่แบบโอ้โหตั้งเป้าแล้วมันจะแบบไปทีเดียวสำเร็จได้เลยเฮ้ยผมผมก็พลาดเหมือนกันเว้ยมีมีพลาดไปกินนี่นี่ยังมีอีกอีก แก๊งผมเนี่ยยังมีแบบชวนไปกินอีกนะเออเมื่อเมื่อวานเพื่อนผมก็ทักมาว่าแบบเฮ้ยไปกินแบบไปกินซุกี้เปล่าอะไรเงี้ยเออผมก็แบบว่าโชคดีที่ผมผมท้องเสียอยู่พอดี <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปนะเดือนหน้าก็มีอีกเดือนหน้าก็มีแบบเออนัดเพื่อนกินบุฟเฟ่อย่างเงี้ยก็แบบโอ้โหก็ยังไม่รู้ว่า <laughs> เฮ้ยมันจะทันไหมว่าเมษาเนี่ย แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะก็คิดว่า มันก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์นะคือเราก็ต้องพยายามใช้ชีวิต อยู่ร่วมกับคนรอบข้างให้ได้ด้วยแล้วเราก็อาจทำเป้าหมายของเราไปแค่เราเราไม่ทิ้งการดูแลตัวเองอ่ะเอออย่าอย่าปล่อยให้ตัวเองแบบสุขภาพไม่ดีหรือว่าปล่อยให้ตัวเองน้ำหนักเยอะเกินไปอย่างเงี้ยเอามันจะมีแบบว่าเฮ้ยบางทีเราไปเที่ยว สองสาม วันหรือจะมีแบบหลุดไปบ้างอะไรเงี้ยอย่าอย่าอย่าไปซีเรียสมากหรือว่าอย่าไปแบบเออหยุดเลยคิดว่าเฮ้ยตัวเอง fail แล้วเออปล่อยปล่อยยาวเลยเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่เฮ้ยมันไม่สายเว้ยมันไม่สายกลับมากลับมาผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะตั้งแต่เริ่มต้นปีพร้อมผมก็มีมีหยุดไปบ้างมีแบบ เอ่อท้อไปบ้างหรือว่าเสียโฟกัสไปบ้างเฮ้ยกลับมากลับมายังทันยังทันเราจะทำเป้าหมายให้มันแบบสำเร็จในปีนี้เว้ยระยะทางยังยังอีกไกลอย่างของผมเนี่ยโอ้โหแม่งเหลืออีกสามร้อยวันน่ะก็ยังไม่รู้ว่ามันจะไปได้ขนาดไหนแต่ผมผมมีความเชื่อว่าเฮ้ยการที่แบบเออเราให้เวลาตัวเองอ่ะปีนึงอ่ะในการที่แบบทำอะไรต่อเนื่องจริงๆจังๆนะมัน อย่างน้อยอ่ะมันจะเห็นผลลัพธ์แบบ แบบไม่น่าเชื่อเออ ในแต่ละวันเนี่ยมันอาจจะดูไม่เปลี่ยนแปลงอาจจะมีแบบเฮ้ยวันที่ผมน้ำหนักขึ้นมาโลนึงอะไรเงี้ยแต่แต่มาดูนะปีนึงอ่ะเออมันมันจะขนาดไหนอย่างน้อยนะอย่างน้อยผมก็แบบได้ ฝึกการทำ vlog ฝึกการเล่าเรื่องเออมีคอนเทนต์มาให้เพื่อนๆดูเป็นเพื่อนออกกำลังกายให้กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยผมก็ว่าผมผมดีใจแล้วแล้วก็มีหลายๆคนที่แบบหลังไมค์มาว่าเฮ้ยเออตั้งแต่พี่มาทำคลิปอะไรแบบนี้มันดีนะทำให้มีเพื่อนออกกำลังกายเออผมรู้สึกว่าออกกำลังกายแล้วมันมันไม่เหงาแค่นี้ผมก็ผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยดีดีใจแล้วแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเอ้ยเรา เราทำเป้าหมายนี้อยู่คนเดียวมีเพื่อนๆรอดูมีเพื่อนๆคอยแบบว่าเฮ้ยออกกำลังกายไปด้วยถึงแม้ว่าผลลัพธ์มันจะยังแบบไม่เปลี่ยนแปลงในระดับแบบรายวันอะไรเงี้ยไม่เป็นไรอดทนนะลุยไปด้วยกัน <laughs> ก็นั่นแหละนะครับมันก็จะเป็นความเสียระบบของผมอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้โอเคขอตัวกลับบ้านไปกินข้าวก่อนครับเจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ